เปรียบเทียบทั้ง 3 คันเลยดีกว่า คุณผู้ชมว่าด้านไหนสวย 3 คันนี้เบนซ์ก็เป็น Audi ก็เป็นแต่ BM ไม่เป็น เอ้ย สเปคเดียวกันเป๊ะเลย นี่ แต่ Audi คุณจะได้คาลิปเปอร์เบรกสีแดง Audi สิ่งที่ไม่มีเพลาๆแบบรวยๆเนี่ยเบนซ์จบ ถ้าอยากได้เป็นแมนดุๆคันนู้น หรือคันนี้ความเป็นตัว LCI ใหม่ ผมว่า BMW เนี่ยโคตรสดฉลองครบรอบ 50 ปี X3 xDrive 20d ไฟท้ายอย่างสวยเลย 3 SUV ไซส์เล็กบอกเลยว่าราคาใกล้เคียงกัน ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะวันนี้เราอยู่กับทริป Auto Life Thailand อีกแล้วนะฮะครั้งนี้ลงมาใต้เนาะมาจังหวัดสตูลนั่นเองแต่ระหว่างทางเนี่ยเราก็แวะหลายจังหวัดนะทั้งสุราษฎร์ทั้ง พัทลุงมีการแวะนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันเนี้ยเราจะไปร่วมทริป Auto Life Thailand ที่เขาจะพานะฮะพี่ๆสื่อมวลชนหลายๆท่านเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่แพนนะฮะ เคนเกียร์อัพพี่ไปนะฮะรวมไปถึงพี่เอพี่แมนนะฮะแล้วก็นี่ทีมงานทุกท่าน นี่มาหมดเลยพี่แพนเดดิมไดมาทั้งหมดเลยนะฮะโดยพ่องานก็คือพี่เต้ยนั่นเองนะฮะพาเรามาร่วมนะฮะมอบของให้น้องๆกันเพราะว่าเอาจริงแล้วในจังหวัดสตูลเนี่ยนะฮะแม้ว่ารอบๆด้านเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูว่าเฮ้ยเป็นจังหวัดที่แบบขาดสิ่งของอะไรมากมายนักแต่เขามีหลายโรงเรียนเหมือนกันที่พอไป สอบถามข้อมูลนะฮะไปดูรายละเอียดมาแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันขาดแคลนจริงๆว่ะนะครับพี่เต้ยก็เลยจัดนะทีมสื่อมวลชนเนี่ยมาด้วยใจจริงๆนะฮะเรียกได้ว่ามาช่วยกันมอบของที่จำเป็นต้องใช้กันโดยทริปนี้นะฮะเราจะเดินทางกับรถนี่เลย 6 คันนี้เขาเรียกว่าเป็น SUV หรูนี่มีอะไรบ้างเราไล่กันดูนี่ขวาก่อนเลยนะครับเป็นกลุ่ม SUV ไซส์กลางขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ Audi Q7 60 TFSI e นะรุ่น Plug-in Hybrid เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆไปเลยนะฮะนี่คันนี้ ตรงกลางนะครับ GLE 350DE เป็นดีเซล Plug-in Hybrid เสียบปลั๊กชาร์จได้เหมือนกันแล้วก็นี่ โผล่มาได้ไงนะฮะ B58 <laughs> รหัสเครื่องนะ BMW X6 xDrive 40i M Sport อันนี้ตัวแรงเลยนะและอีกกลุ่มหนึ่งเป็น SUV ไซส์เล็กลงมาหน่อยหนึ่งนะฮะ เหมือนกัน BM โดดมาอีกแล้วนะฮะ X3 20d M Sport นะ3699 ส่วนตรงกลางนี่นะฮะ GLC 300e เป็นเสียบปลั๊กเหมือนกันและท้ายสุดอันนี้เปิดตัวสดๆร้อนๆเลยนะฮะเมื่อ week 2 week ที่แล้วเลย Audi Q5 55 TFSI นี่นะผู้ชมเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยจะเป็นเสียบปลั๊กหมดเลยยกเว้น BM BM จะเป็นตัว 6 สูบเบนซินกับนี่ดีเซลนะครับซึ่งความแตกต่างมันก็มีแหละในการขับขี่โดย ครึ่งเขาเรียกว่าครึ่งทริปแรกเนี่ยผมได้ขับตระกูล SUV ไซส์เล็กนะผมขับหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว BM นะฮะผมเป็นคนไปรับมาเองแล้วก็ GLC หรือ Q5 ที่เป็นเสียบปลั๊กนะฮะแล้วก็เดี๋ยวกลางทริปไปจนถึงท้ายคลิปเนี่ยน่าจะได้ขับตัว SUV ไซส์ใหญ่นี่3คันนี้เดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้ขับคันไหนบ้างเดี๋ยวผมจะ POV ไปฝากกันนี่แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ปากบาลาโอ้โหนี่เพิ่งเคยมาเหมือนกันนะเพราะว่า ไม่เคยมาสตูลแบบจริงๆจังๆแบบนี้ ไม่พูดไม่ได้นะฮะทริปนี้ผู้สนับสนุนหลักๆเลยนะฮะนอกจากพ่องานแล้วคือ Auto Life Thailand นะฮะมีนี่เลยแว่นตาดีต้าแลนเซียโอ้โหนี่รุ่นของผมนี่คือพอใส่แล้วแบบ ตัดขอบอย่างดีเลยเห็นว่าเนี่ยพอใส่เสร็จปุ๊บมันจะรู้สึกว่าผ้ามันจะออกแนวแบบ warm ๆหน่อยนึงนะมันจะสีบอกแนวแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนึงซึ่งดีนะมันถนอมสายตาแล้วก็ขอบมันชัดขึ้นและท้ายสุดนี่ นาฬิกาโอ้โห Orient M Force เพิ่งเปิดตัวเมื่อวานเลยวันที่มาถ่ายนี่นะเปิดตัวเมื่อวานเลยแต่เราได้ใส่กัน2วันแล้วนะผมได้หน้าส้มแล้วแล้วก็ เดินทางทั้งทริปอุ่นใจด้วยกรุงศรีโบรกเกอร์นี่เขาทำประกันให้เราทั้งทริปเลยทุกคน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแล้วก็ค่ายรถอีกหลายค่ายด้วยที่ร่วมสนับสนุนก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะที่ขาดไม่ได้ซุปเปอร์คลาสสิกกาแฟดำ 100% ปลุกความเข้มให้คุณตื่นมาสู้ต่อ
ซุปเปอร์คลาสสิกด้วยโรบัสต้า 100%กาแฟดำสำเร็จรูป เข้ม กลมกล่อมซุปเปอร์คลาสสิกเข้ม
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพราะสิ่งที่อยู่ใน Luxury Car ย่อมไม่ธรรมดา SK4 น้ำมันหล่อลื่นเพื่อรถยนต์สมรรถนะสูง
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปดูมันเป็นอย่างไรไปครับ ไหนๆก็จอดเรียงกันอยู่แบบนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะทำคอนเทนต์เปรียบเทียบทั้ง3คันเลยดีกว่านะฮะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึง power train หรือขุมพลังเนี่ยอาจจะเทียบไม่ได้เพราะว่า BM มันโดดมาเป็นดีเซลคันเดียวนอกนั้นเป็นเบนซิน plug-in หมดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเทียบถึงเรื่องราคาความใกล้เคียงกันเนี่ยใช้ได้อยู่นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่คันแรกเลยสำหรับ BMW X3 xDrive 20d M Sport คันนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ 3,699,000 บาทรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องดีเซล 4 สูบนะฮะ 2.0 ลิตร Twin Power Turbo 190 ม้านั่นเองนะฮะก็เป็นรถที่ จุดเด่นคืออะไรผมว่าดีไซน์ BM ดูบึกบึนสุดแล้วก็ระยะการวิ่งน้ำมันเต็มถังใน BM โชว์ได้1,000 โลเลยนะ ถือว่าเป็นดีเซลที่น่าจะตอบโจทย์พอสมควรเลยนะครับถัดมาในส่วนของคันตรงกลางนะครับ Mercedes-Benz GLC 300e AMG Dynamic นะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 3,830,000 บาทอันนี้แพงขึ้นมานิดนึงนะแต่เขาได้ขุมพลังที่เป็น Plug-in Hybrid เสียบปลั๊กชาร์จได้แล้วก็เป็นขุมพลังที่เรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดอัตราเร่งอะไรต่างๆนี่คือจี๊ดเลยและท้ายสุด Audi Q5 55 TFSI e S Line Black Edition นะครับ 3,950,000 บาท Audi คือแพงสุด แต่ใหม่สุดนะครับเบนซ์เนี่ยคือเปิดตัวมานานแล้วนะครับเปิดตัวมาสักพักนึงแหละเรียกได้ว่ารุ่นใหม่เนี่ยเปิดตัวมาแล้วที่ต่างประเทศในไทยก็คาดว่าใกล้เหมือนกันนะครับส่วน BM นี่ก็เป็น LCI มีการปรับที่มันดูสปอร์ตดูเร้าใจมากยิ่งขึ้น นะครับส่วนกลุ่มรถใหญ่นู้นไปดูพี่เต้ยเอา <laughs> พี่เต้ยรีวิวกันอยู่ นะครับนี่เรามาเริ่มกันที่ตรงนี้เลย Audi Q5 นี่คุณดูนะครับ Black Edition ใหม่สุดเพิ่งเปิดตัวเลยนะครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วง2 week ที่แล้วนะที่เราไปทำรีวิวกันมาแต่เนี่ยเป็นตัวถังที่เป็นแบบ SUV ปกติ นี่เรามาดู ด้านหน้าความเป็น Black Edition นี่ Black Edition เป็นดำเงานะฮะแล้วก็โลโก้ Audi นะนี่มี Quattro เพราะว่ารุ่นนี้ขับ 4 ชุดโคมไฟหน้าเนี่ย Daylight อะไรต่างๆคือเป็นเวอร์ชั่นในสมัยใหม่ทั้งนั้นเลยเรียกได้ว่าสวยงามนะครับเป็นไซส์ที่กำลังดี Q5 ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับด้านล่างตรงนี้เป็นไง มีกรอบที่เป็น gloss black นะฮะมีเซ็นเซอร์แต่กรอบตัวนี้เหมือนเดิมไม่ใช่กรอบไฟตัดหมอก นะครับเป็นกรอบเป็นเบ้าปกตินะซึ่งต่างประเทศเขามีไฟตัดหมอกต้องบอกงี้เลยลิ้นด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะฮะแล้วมีเซ็นเซอร์มาให้ซึ่งด้านหน้าตรงๆเนี่ยแล้วแต่คนชอบแต่ผมมองว่า Audi ดูดุมาก เนี่ยเห็นป่ะ ชอบไหม 3,950,000 บาทมาคอมเมนต์ให้ทราบมาหน่อยสิว่า3คันนี้คุณชอบคันไหน X3 GLC Q5 นะฮะด้านหน้าประมาณนี้สำหรับ Q5 ในส่วนของล้อนี่ เฮ้ยล้อผมว่า Audi ถือว่ามาดีนะ รุ่นนี้คุณจะได้ล้อแบบนี้เลย นะครับ255 45 R20 คาลิเปอร์เบรกสีแดงแล้วก็ลวดลายล้อเนี่ยเป็นตัว Diamond Cut คาลิเปอร์เบรกสีแดงนั่นเองนะฮะข้างในโป่งซุ้มล้อเนี่ยมีการเก็บงานใช้ได้เลยนี่ งานเก็บงานใช้ได้เลยเห็นไหม คลุมมาดีนะครับขึ้นมาตามสไตล์ S Line นี่ S Line แล้วก็ Audi เนี่ยเหลี่ยมสันด้านข้างมันจะชัดมากเห็นป่ะ shoulder line เนี่ยผมถอยให้ดู เนี่ยถอยมาดูเส้นชัดๆเนี่ยเส้นชัดๆเนี่ยเห็นป่ะ shoulder line ชัดมากแล้วก็ความเป็น Black Edition คุณผู้ชมการตกแต่งรอบคันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว หน้าต่างกรอบหน้าต่างฝาครอบกระจกมองข้างนะฮะอะไรต่างๆเป็นสี gloss black ทั้งหมดนะฮะ rack หลังคาเป็นสีดำมือจับเป็น keyless สีเดียวกันกับตัวรถแล้วก็ ทิวด้านล่างตรงนี้เป็นสีดำเงานี่ Q5 นะครับตัวถังกำลังกระทัดรัดนะไม่ได้ใหญ่จนเกินไปถ้าอยากใหญ่เนี่ยไปตัว Q7 นู่น นะครับด้านหลังเป็นไงล้อสเปคเดียวกันนะฮะ255 45 R20 คาลิเปอร์เบรกสีแดงเหมือนกันแล้วรุ่นนี้เติมน้ำมันได้ถึงพวกแก๊สโซฮอล์95นะ E20 E85 เติมไม่ได้นะอันนี้เบนซินนะส่วนที่ชาร์จอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็มือจับเปิดประตูเนี่ยจะเป็นสไตล์ของVolkswagen Group มือจับเหมือนมันจะเหมือนพวก Porsche ที่เวลายกมันจะเอียงนิดนึงอย่างนี้ นี่เห็นป่ะ เอียงนิดนึงแบบนี้ โอเคเดี๋ยวปิดดีๆก่อน นะครับ ด้านหลัง เสาอากาศ shark fin สีเดียวกันกับตัวรถนะฮะ มีสปอยเลอร์ด้านหลัง มีกรอบที่เป็น Black Edition นะฮะ ใบปัดน้ำฝนสั้นๆ มีไล่ฝ้าครบ แล้วก็ด้านหลังนี่อาจจะเลอะนิดนึงขออภัยด้วยหาที่ล้างไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเรามาทริปกันทั้งวันเนาะ ไฟท้ายเป็น LED แบบนี้เป็น sequential ด้วยเวลาเปิดแล้วมันจะวิ่งนะฮะเดี๋ยวผมเปิดระบบไฟให้ดู ไฟเลี้ยวนี่นะฮะไฟเลี้ยวจะเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยนะฮะมันจะเป็นไฟกระพริบ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้านเดียวเนี่ยมันจะเป็นวิ่ง sequential นะครับ ตรงกลาง Gloss Black โลโก้ 55 TFSI e นะเสียบปลั๊กชาร์จได้ Q5 แล้วก็กล้องหลัง ซึ่งกล้องหลังต้องยอมรับว่ากลุ่ม Audi Porsche หรืออะไรเงี้ยกล้องไม่ดี นะครับปลายท่ออันนี้นี่เป็นสีดำเหมือนกันนะฮะแต่ต้องบอกก่อนคุณผู้ชมว่ามันเป็นปลายท่อหลอกนะครับมันไม่ใช่ปลายท่อจริงปลายท่อจริงอยู่ด้านล่างนี่ นะตรงนี้เป็น gloss ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ด้านล่างสุดจะเป็นสีดำด้านเป็น diffuser คุณผู้ชมว่าด้านไหนสวยนะสำหรับ 3 คันนี้ Audi ด้านหน้าหรือด้านหลังสวย Benz ด้านหน้าหรือด้านหลังสวย แล้วก็ BM ด้านหน้าหรือด้านหลังสวยนะฮะมาคอมเมนต์หน่อยดิสำหรับผมผมมองว่าด้านหน้าเนี่ย Audi ใช้ได้ แต่ด้านหลังผมชอบ BM นะฮะเดี๋ยวไปดู Benz กันต่อ นี่คือทั้งหมดของ Audi Q5 นะครับส่วนขุมพลังเนี่ยผมพูดเลยแล้วกันนะ Audi Q5 55 TFSI e เนี่ยนะฮะเขาจะมาพร้อมขุมพลังที่เป็น Plug-in Hybrid ก็คือมีเครื่องเบนซิน 2.0 นะครับแล้วก็มีตัวมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยโดยพละกำลังรวมของเขาเนี่ย 367 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตัน เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด S-Tronic ขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ แล้วก็มีแบต 17.9 กิโลวัตต์ hour นะ มี 8 โมดูลสามารถเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแบตได้ถ้าเกิดอนาคตมันต้องมีการ service หรือมีการเปลี่ยน ถ้าเสียน้อยก็เปลี่ยนน้อยนะ จะได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ สามารถปรับได้0ถึง100คันนี้ได้ที่ 5.3 วิ ผม POV ให้ดูแล้ว เดี๋ยวรอดูได้นะ บอกเลยว่าไม่ห่างจากสเปคที่เคลมเลย ทีนี้ทั้งหมดนี่คือ Audi นะครับ 3,950,000 บาทอ่ะมากันต่อคุณผู้ชม นี่พี่เต้ยไปแล้วนี่โอ้โหพ่องานพ่องานคันที่ 2 นะฮะ เราเริ่มจากด้านหลังมั่งละกัน เดี๋ยวเราจะสลับไปด้านหน้า Mercedes-Benz GLC 300e AMG Dynamic นะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเปิดตัวมานานและต่างประเทศเนี่ยนะฮะ All New เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งเรื่องของดีไซน์ทั้งเรื่องของอะไรคือเหมือน C Class เลยใหม่แล้วก็สวยมากๆนะครับ โดย Mercedes-Benz GLC 300e เนี่ย ตอนนี้ราคาขายตอนนี้นะ 3,830,000 บาท ก็ถือว่าราคาขึ้นมาเรื่อยๆนะ เพราะก่อนตอนแรกถ้าจำไม่ผิดนะ 3699 เหมือนกันใช่ไหมอันเนี้ยมีการขึ้นมาเรื่อยๆ โดยรุ่นนี้คุณผู้ชมเป็น Plug-in Hybrid เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เรื่องของขุมพลังเนี่ยผมพูดก่อนเลยละกันนะสำหรับตัวนี้จะมาพร้อมเครื่องเบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตรนะฮะ 211 แรงม้า แรงบิด 350 กับมอเตอร์อีก 122 แรงม้านะครับ 440 นิวตัน ทั้งระบบคันเนี้ย 320 แรงม้า 700 นิวตันเลย โคตรโหด เกียร์เป็น 9 สปีด เกียร์เนี่ยเยอะกว่า Audi นะฮะ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อเหมือนกัน ส่วนแบตเนี่ยอันนี้เล็กกว่า Audi นะฮะ แบตเขา 13.5 กิโลวัตต์ hour นะ ส่วน0ถึง100เนี่ยพอๆกันประมาณ 5 วิ 6 วิ อันนี้อาจจะมีโลโก้หรือสติกเกอร์ driving event เพราะช่วงเนี้ย Mercedes-Benz เขาจัดกิจกรรมอยู่นะเราพูดกันถึงด้านหลังกันก่อนดีกว่านะตัวนี้ไม่ใช่ตัว coupe จะเป็นสไตล์แบบ SUV แบบนี้นิดนึงนะฮะแล้วก็ ด้านหลังเนี่ย ตัวสปอยเลอร์จะไม่ได้ยื่นมาก จะไม่ได้ยื่นเหมือน Audi เห็นป่ะ แล้วก็ไม่ได้ยื่นเท่า BM เนี่ยจะเป็นแบบเรียบๆนิดนึง มีไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกหลังไล่ฝ้านะฮะ มีตัวใบปัดน้ำฝน มีโลโก้เบนซ์นี่ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ 4MATIC คือขับ 4 นี่ด้านหลังนะฮะระบบไฟต่างๆ มาครบนะฮะ แล้วก็กล้องเนี่ยต้องบอกเลยว่ากล้อง BM กับ Benz เนี่ยชัด ชัดที่สุดเลย Audi สู้ไม่ได้เรื่องกล้อง จุดชาร์จของ Benz จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะ Audi อยู่ฝั่งซ้าย Benz อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ด้านหลัง เหมือนกันไม่รู้ว่าค่ายยุโรปเป็นอะไรกันนะฮะ จะมี diffuser มาให้แต่เป็นของหลอกท่อจะออกจริงด้านล่าง เนี่ย เห็นป่ะ เบนซ์ก็เป็น Audi ก็เป็นนะฮะ แต่ BM ไม่เป็นนะเดี๋ยวไปดู BM กันต่อนะครับ นี่คือด้านหลังตรงของเบนซ์ อ่ะประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็เรามาดูล้อกันหน่อย เฮ้ยเบนซ์ล้อก็สวยเหมือนกันนะ คุณลองเทียบดูหน่อยดิ ล้อเบนซ์กับล้อ Audi เบนซ์เนี่ยคุณจะได้ล้อขนาด 255 45 R20 นะครับ แต่ Audi เนี่ยคุณจะได้ล้อ 255 45 R20 เอ้ย สเปคเดียวกันเป๊ะเลย นี่ แต่ Audi คุณจะได้คาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะ เบนซ์มันจะมีความเป็นแบบพรีเมียมดูหรูๆ ดูแบบแพงๆ Audi เนี่ยจะดูดิบๆ แมนๆ นะฮะ แล้วก็ Audi สิ่งที่ไม่มีคือบันได เห็นไหมเบนซ์มีบันได Audi ไม่มี นะครับ มือจับเปิดประตูต่างๆ มีตัว keyless มีต่างๆ ครบเหมือนกัน แล้วก็ rack เบนซ์จะไม่ได้ตกแต่งแบบ Black Edition เนี่ยจะเป็นแบบเงินเงินแบบนี้นะฮะ ก็มีความแตกต่างกันออกไปชัดเจนคือเบนซ์เน้นหรูเน้นรวยนะครับ อันนี้เน้นแมนแมนเน้นผู้ชายเน้นสปอร์ตจ๋าๆนะครับ ทีนี้เราไปดูด้านหน้าเบนซ์กันต่อดีกว่านะครับว่าเขาเป็นอย่างไร ด้านหน้าเบนซ์นะฮะดีไซน์เป็นกระจังหน้าแบบนี้ เป็นลักษณะแบบดวงดาวมีโลโก้เบนซ์ขนาดใหญ่นี่ แบบนี้เลยพี่นะฮะแล้วก็โลโก้เบนซ์อยู่ตรงนี้ ไฟหน้าเนี่ย daytime running light เบนซ์จะลักษณะแบบนี้เบนซ์เนี่ยอย่างที่บอกนะจะเน้นงานเป็นแบบโครเมียม Audi เนี่ยงาน gloss black งานแบบงานเงาเงาหรือว่างานแบบดำด้านใช่ไหมเบนซ์จะดีไซน์ลักษณะนี้มีเซ็นเซอร์มีอะไรให้นะครับซึ่งโดยรวมแล้วถ้าชอบฟุ้งฟิ้งเป็นแบบคุณผู้หญิงที่แบบชอบความพราวๆแบบรวยๆเนี่ยเบนซ์จบ ถ้าอยากได้เป็นแมนดุๆคันนู้นหรือคันนี้ อันนี้มากันต่อโดดเด่นเลยนะฮะเพราะว่าคันอื่นเขา plug-in hybrid กันหมด พอเป็น BMW นะครับ BMW X3 xDrive 20d M Sport นะ3,690,000 บาทนั่นเองนะฮะ3,699,000 บาทเนี่ย ดีไซน์ประมาณนี้ ความเป็นตัว LCI ใหม่ ผมว่า BMW เนี่ยโคตรสดเลยคือ มันมีการปรับใหม่นะ ทั้งเรื่องของกระจังหน้า ทั้งเรื่องของล้อ ทั้งเรื่องของไฟท้ายที่เหมือนอะไรเหมือน iX3 นะครับ เหมือนตัวรถไฟฟ้าของเขาเนี่ย ซึ่งอันนี้มันเป็นตัวดีเซลนะ โคตรสวยเลยนะครับ BMW คันนี้จะไม่ใช่เครื่อง Plug-in Hybrid เพราะว่า 30e เนี่ยไม่ได้คิวมานะครับ เราได้คิวตัวดีเซลมาโดยสเปคของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากชาวบ้านเขาหน่อยนะอย่างที่บอกนะว่ามันเป็นเครื่องดีเซลที่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ขับแบบจี๊ดมาก คุณขับแบบเน้นประหยัด คุณเน้นขับแบบเน้นระยะการวิ่งเนี่ยผมว่า BM มากินเหมือนกัน เพราะว่าเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ย1,000โลสบายๆนะครับ BMW คันนี้คุณผู้ชม คุณจะได้ระยะการวิ่งนะ1,000กว่าโลในการเติมน้ำมันเต็มถัง แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องดีเซล 4 สูบ Twin Power Turbo นะฮะ 2.0 ลิตรนะ 190 ม้า 400 นิวตันเมตร เกียร์ 8 สปีด ขับ 4 เหมือนกัน และช่วงล่างนี้เป็น M Sport 0ถึง100 คันนี้จะน้อยที่สุด 8.0 วินะครับ เรามาดูด้านหน้ากันนี่ ฉลองครบรอบ 50 ปี BMW โลโก้เปลี่ยนมาแล้วนะครับ กระจังหน้าตรงนี้เป็น gloss black แล้วก็ไฟหน้า Daytime Running Light LCI ใหม่แล้วจะมีความเหลี่ยมนะเป็น LED กรอบตรงนี้นะฮะเป็นตัวเซ็นเซอร์แล้วมี Air Intake จริงนะฮะและด้านล่างนี่จะมีการตัดที่เป็นแบบสีดำเงา เป็นตัวลวดลายประมาณนี้ คือ BM กับ Audi จะเน้นแบบดุๆด้านล่างนิดนึง อ่ะ นี่คือด้านหน้าตรง X3 xDrive 20D นะครับ ในส่วนของล้อคุณผู้ชมดูล้อ BM หน่อยดิ ล้อเนี่ยผมว่า BM ก็จะดูแบบแมนแมน tough ๆเหมือนกันนะคุณดูนะครับเพราะล้อของ BM เนี่ยจะเน้นแบบมัดกล้ามเหมือนกันนะฮะโลโก้ 50 ปี แล้วก็เป็นล้อ M นะครับส่วนสเปคของยางเนี่ย245 45 R20 แก้มน้อยสุด เพราะคันอื่น 24555 ใช่ไหมอันเนี้ย45 บางสุดเลยนะแต่ก็อย่างว่าผู้ชม BM เขาเน้นแบบดิบๆ สปอร์ตสปอร์ตแล้วซึ่งช่วงล่างก็เป็นแบบนั้นนะครับถัดขึ้นมา M นะครับตรงนี้ Airflow จริงเจาะจริงด้วยนะฮะและเส้น shoulder line ข้างๆเนี่ยชัดเหมือนกัน การตกแต่งของ BM เนี่ยคล้ายๆ Audi คือจะเน้นแบบงานสีดำเงานะฝาครอบกระจกมองข้างต่างๆนะฮะกรอบหน้าต่าง rack ต่างๆเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยคุณดู มือจับเป็นสีขาวนะครับเป็น keyless ล้อด้านหลังล่ะเป็นไง ล้อด้านหลังของ BM 275เฮ้ยอันนี้ใหญ่ขึ้นมา 275 40 R20 แต่ผมว่าล้อ BM สวยนะ คุณผู้ชมคิดเห็นเหมือนกันไหม ผมว่าล้อ BM สวยนะครับ แล้วก็เสาอากาศ shark fin อันนี้ต้นตำรับอยู่แล้วนะฮะ rack ตรงนี้สีดำเงาดำเงาทั้งหมด ด้านหลังเนี่ยสปอยเลอร์ BM นะฮะจะยื่นออกมาเหมือนกันนะเป็นสีตัวรถกับสีดำเงานะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกหลังไล่ฝ้านะฮะมีก้านปัดน้ำฝนนะครับส่วนไฟท้ายผมตีให้ BM สวยสุดเลยอ่ะคุณผู้ชมดูอ่ะคุณดูด้านหลังนี่เทียบกันคันไหนสวยสุดใน segment นี้ เทียบแค่ดีไซน์นะ เราไม่เทียบถึงเครื่องนะ เพราะว่า BM ก็เป็นดีเซล ไฟท้ายอย่างสวยเลย คุณดูนะครับ แล้วก็มีโลโก้ X3 นะฮะ มีกล้องมองหลังนะฮะ เนี่ย X Drive 20D อ่ะ ด้านหลังอันนี้ท่อออกจริงด้วย ต้องชื่นชม นี่ท่อออกจริงด้วย นะครับซึ่งตัว 30D ของ X3 เนี่ยเขาก็ท่อออกจริงนะเขาจะไม่เหมือน Benz เขาจะไม่เหมือน Audi ที่เป็นการดีไซน์ของตัวกระจังนะฮะ bumper ด้านล่างแล้วก็ มีการเป็นแบบท่อหลอกนะแต่ในท่อจริง ปลายท่อมันสีดำด้านด้วย และ diffuser ผมว่าสวย ผมรู้สึกว่ามันบึกบึนมากเลย เนี่ยคุณดูดิ เป็นไงผู้ชม หลังจากดูรีวิวรอบคันมาแล้วทั้งภายนอกนะครับภายในอาจจะเจาะได้ไม่เยอะนะฮะคุณผู้ชมเลือกคันไหน นะครับ X3 20D 3699 นะครับ Benz GLC 300e ซึ่งเก่าแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีตัวใหม่เปิดแล้ว Q5 55 TFSI นะฮะ 395 บอกเลยนะคุณผู้ชมว่าแล้วแต่ความชอบ เพราะว่า character มันแตกต่างกันจริง ถ้ามองในมุมผมนะ ถ้าอยากได้ความฟุ้งฟิ้งอยากได้ความที่แบบว่าขับรู้สึกว่าเฮ้ย มันดูรวย มันดูแบบมันดู proud อะเบนซ์แม้ว่าจะตัวเก่าแล้วเขาก็ยังได้อยู่ใช่ไหมถ้าอยากได้ความแมนๆหน่อยนึงนะฮะแล้วก็ดุดุอันนี้แล้วแต่เลือกเลยจะเป็น BMW X3 หรือจะเป็น Q5 ก็ได้ เพราะว่ามันตกแต่งแบบดำเงาดำด้านกันเยอะมาก แล้วมันก็ดูดุดุนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วแต่ความชอบนะครับมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะอันนี้คือพาชมภายนอก 3 SUV ไซส์เล็กที่บอกเลยว่าราคาใกล้เคียงกันนะแต่เครื่องของ BM เนี่ยอาจจะโดดนิดนึงเพราะว่าหา Q30e ไม่ได้นะก็เลยเป็นตัวดีเซล หลักๆประมาณนี้มาลองเทียบให้หน่อยดีว่าอยากได้คันไหนชอบคันไหน แล้วก็ใครใช้คันไหนอยู่ มาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อย ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะฮะ ใครอยากชมรีวิวคันไหนก็ติดตามได้ตามช่องทางเลยวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ